สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ และวันนี้ครับผมมีอีกหนึ่งการเล่นลูกข่างแบบใหม่ล่าสุดนะครับผมขอเรียกว่าลูกข่างแล้วกันบอกว่า beyblade เดี๋ยวจะมีคนมาบอกว่าปลอมอะไรไม่รู้นะครับเรียกลูกข่างแล้วกันนะครับมาลูกข่างในวันนี้ครับผมจะบอกว่ามันเป็นตัวที่เล่นคนเดียวได้ เล่นในทุกที่ทุกเวลาของพร้อมเล่นได้เลย ไม่ต้องแบบแยก shooter อะไรอย่างนี้สังเกตนะครับรอบๆนี้มันจะเป็นเหมือน shooter ที่ติดกับสนามอย่างนี้แล้วก็มี shooter พร้อมครับเราเล่นได้เลย นี่จะมี4สีนะครับเหลืองน้ำเงินเขียวและไม่ใช่ดิเหลืองน้ำเงินส้มและแดงนะครับเราก็จับใส่จะไม่ตรงสีก็ได้จะตรงก็ได้แล้วแต่นะครับเราลองใส่ตรงดูก่อนนะกันเวลาเล่นนะครับเราเอาตัวลูกข่างเนี่ยใส่เข้าไปกับ shooter ข้างๆดันเข้าไปดังแก๊บ แค่นี้เองนี่ใส่เข้าไปดันดังแก๊บใส่หมดทุกตัวก่อนแล้วกันนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ดันดังแก๊บ ใส่ดันดังแก๊บนี่เท่านี้นะครับแล้วเราเล่นนะครับให้เราดึงเชือกมันมีเชือกด้านข้างกับตรงกดด้านหลังนะครับเราดึงก่อนมันจะหมุนเห็นไหมเฮ้ยมีไฟด้วยได้นะ พอไปปุ๊บแล้วก็ดันไป ลงสนามแล้วเห็นไหมง่ายๆแบบนี้เลยนะครับไปตัวต่อไปอันนี้ใส่เข้าไม่ดีมันจะไม่หมุนถ้าเกิดดึงแล้วไม่หมุนเพราะมันใส่เข้าไม่ดี อย่างนี้ไปเห็นไหม ง่ายมากครับเล่นคนเดียวได้ในทุกที่เลยนี่ตัวนี้ไป เจอกับเพื่อนหน่อย เห็นนะ ตัวสุดท้าย มาอัดกันอัดกัน โอ้ยอย่างจ้าบอะครับ มีแค่นี้เล่นได้ทุกที่เลยเล่นได้ตั้งแต่2 ถึง 4 คนเลยไม่ใช่2ดิ1 ถึง 4 คน เราอยู่บ้านคนเดียวเราจะเล่นก็ได้ปึงปึงปังปงปังไปเราไปเจอเพื่อน1คนเล่นด้วยกันเฮ้ยมาอัดกันตัวตัวอะไรเงี้ยไม่ต้องเล่นหมดก็ได้แล้วแต่อัดกันตัวตัวคนละ2ตัวเก็บแต้มอะไรก็ว่าไปนะครับหรือไปโรงเรียนเพื่อนหลายคนเอาเลย4คนมาพร้อมกัน1 2 3บูมดูเลยใครชนะอะไรอย่างเงี้ยเล่นได้หมดเลยนะครับแต่เมื่อตรงนี้ผมมีคนเดียวมันก็จะปล่อยได้ทีละตัวหรืออะไรอย่างนี้นะครับอ่ะ ก็ไหนๆก็มันไม่มีอะไรมันเล่นแค่นี้จริงๆนะครับตอนซื้อมาเนี่ยเซ็ตปุ๊บมันจะมีเนี่ยมีกระดานสนามนะครับแล้วก็มีตัว shooter เนี่ยติดแล้วก็ลูกข่างเท่านี้เลยไม่มีอะไรมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาลองจัดอันดับดูดีกว่า ก็เหมือนเดิมผมจะกำหนดว่าประมาณดึงสัก5ครั้งแล้วกัน1 2 3 4 5แล้วก็ปล่อยปึ้งมาดูกันว่าสีไหนจะแรงที่สุดนะครับเท่าที่ผมดูนะครับความแตกต่างของเขา แทบไม่มีเลย แทบจะเหมือนกันหมดทั้ง4ตัวเห็นไหม นี่ รอบๆทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ตัวข้างล่างอะไรเหมือนกันเป๊ะ เหมือนแบบโคลนกันมา4ตัวเลยเปลี่ยนสีอย่างเดียวนะครับแต่มันต้องมีแหละมันต้องมีผู้ชนะผู้แพ้บ้างการเล่นแบบนี้นะครับมาผมเอา shooter 2อันพอนะครับจับคู่จับคู่เลยแล้วกันนะครับแล้วก็เอาชนะมาเจอชนะใครชนะอันดับหนึ่งก็เป็นแชมป์ไปง่ายๆอย่างนั้นเลยจะได้ไม่เสียเวลามากนะครับผมขอเริ่มที่แดงและเหลืองก่อนแล้วกันนะครับ แดงไปอยู่ฝั่งส้มส่วนเหลืองมาอยู่ฝั่งแดง <laughs> อ่ะ5 ทีนะครับเมื่อที่ผมบอกไปอุ้ยเนี่ยถ้าเกิดว่าดึงแล้วไม่ได้แปลว่าใส่ไม่ลงล็อกมันจะมีล็อกของมันอยู่ถ้าดึงนี้ได้นะครับ5 ทีนะครับผมขอเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันนะครับไป1เอ้ยนี่ก็ไม่ลงล็อกอีกแล้วมันต้องลงล็อกให้ดีโอเคมา1 2 3 4อ้าวหลุดซะแล้วไม่เป็นไรไป1 2 3 4เท่ากันอ้าวไหนๆก็4ก็4เท่ากันงั้นเปลี่ยนกฎเลยเป็น4 ทีมาดูกันครับส้มกับแดงใครจะเป็นผู้ชนะ ผมว่าแดงดูจากความเสถียรในการหมุนแล้วแดงแน่นอน แต่ก็ไม่แน่นะไฟวิบวับวิบวับ เอ้าจริงด้วยโอ้โหขาดเลยครับกินขาดเลยนี่ ในการแข่งขันที่1นะครับสีแดงเป็นผู้ชนะไปเข้ารอบไปก่อนนะครับเข้ารอบอยู่ฝั่งนี้ตกรอบมาฝั่งนี้เลยฮ่า มาต่อครับเซตที่2ครับจะเป็นสีส้มและสีน้ำเงินมาดูกันครับส้มกับน้ำเงินเจอกันใครจะเป็นผู้ชนะ test ก่อนเวลาใส่บางทีมันจะชอบไม่ลงล็อกเราลองดึงเล่นๆดูก่อนถ้าอย่างเงี้ยได้ลองดึงดูกัน ถ้าอย่างงี้ได้มาพร้อมนะครับเหมือนเดิมเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อน5 ทีแล้วกันเรายึดเหมือนเดิม1ไป โอ้โหอย่างแรงอะครับ3 4 5ไปมา ตัวหลังอาจจะได้เปรียบนิดนึงนะครับแต่จะทำไงได้ผมเล่นคนเดียวมา ส้มและน้ำเงินโอ้โหน้ำเงินวนตะล่อมรอบๆแล้วค่อยๆอัดเข้ามาครับนี่สีส้มก็ถอยหลังมานิดนึงแล้วอัดกลับมาตรงนี้ไฟดับทั้งคู่แล้วอ้าวสีส้มมีติดบ้างเล็กน้อยนี่แหละชนกันตรงกลางเอาละครับนี่ชนกันอย่างหนักหน่วงสีส้มเริ่มสายแล้วก็เรียบร้อยครับ อย่างที่เห็นไปจริงๆด้วยครับสีส้มไม่รอดครับสีน้ำเงินเป็นผู้ชนะไปครับปิ๊ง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  เพราะฉะนั้นในนัดชิงชนะเลิศนะครับจะเป็นสีแดงและสีน้ำเงิน มาลองดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ นั่นแหละมันจะต้องมีความแบบไม่ เรียกว่านะมันต้องปล่อยช้าไปเร็วมันเล่นคนเดียวทำไงได้นะครับขำๆมาเริ่มกันเหมือนเดิมเริ่มจากฝั่งซ้ายนะครับ5 ที 1 2 3 4 5ไป ส่วนฝั่งนี้ไป5 ที 1 2 3 4 5ไปมาอัดกันโอ้ยรอบนี้แรงทั้งคู่ครับทำออกมาได้ดีเฮ้ยน้ำเงินเหมือนเดิมนะมันชอบวิ่งรอบๆใช่ไหมดูดิดูเชิงก่อนดูเชิงยังไม่อัดกันมาอัดกันตรงกลางครับปัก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 เฮ้ยสีแดงดูดีกว่า เฮ้ยแต่มีการสายเล็กน้อยสีน้ำเงินยังหมุนนิ่งอยู่เอาละครับมาอึบอึบอึบผมว่าน้ำเงินน่าจะชนะดูตรงแล้วสีน้ำเงินยังนิ่งอยู่ครับสีแดงเอาเริ่มเตะแล้วเริ่มเป๋เริ่มเป๋และเรียบร้อยครับโอ้โหอันนี้คิดไปจริงๆด้วยครับแชมป์ในวันนี้ได้แก่สีน้ำเงิน เห็นไหม ที่เล่นมาทั้งหมดเนี่ยคนเดียวผมก็เล่นได้สนุกได้เห็นไหมครับบอกแล้วอันนี้เป็นตัวที่สามารถเล่นคนเดียวได้ด้วยเล่น2คนเล่น4คน3คนก็ได้ได้หมดเลยเล่นเป็นกลุ่มก็ได้เล่นเป็นทีมก็ได้ <laughs> ได้หมดเลยนะครับเล่นง่ายเล่นสนุกนะครับยกไปโรงเรียนง่ายๆแล้วก็แบบไม่ได้รุนแรงมากด้วยตัวหมุนเนี่ยมันไม่ได้หมุนแรงขนาดที่โดนมือแล้วบาดเจ็บเห็นไหมครับเมื่อกี้หมุนอยู่จับยังได้เลยตรงนี้มันไม่มีแหลมไม่มีคมอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับเป็นแบบหมุนๆกลมๆง่ายๆเป็นของเล่นสำหรับ ให้เล่นได้ทุกเพศทุกวัยนั่นเองนะครับนะสนุกมากสนุกมากส่วนตัวผมชอบนะตั้งแต่ได้มารู้สึกว่าแบบ มันอยู่ในนี้เลยอ่ะเราจับใส่ปุ๊บเล่นเลย ไม่ต้องแบบหาชูตเตอร์หาสายใส่ให้วุ่นวายอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะอยากเล่นบ้างก็จัดไปได้เลยนะครับ อาจจะไปติดห้องเรียนไว้หรือติดบ้านไว้เพื่อนมาเล่นไปเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับแล้วแต่ความชอบเลยนะ ก็เป็นอีกหนึ่ง ลูกข่างที่ผมเอามาให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับลูกข่างแสนสนุกติดสนามเล่นได้เลย <laughs> ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรเพราะนั้นนะครับโอเคครับยังไงถ้าอยากได้บางสินค้าที่ผมแท็กไว้ให้ product ที่มันจะเด้งขึ้นมาที่มุมนะครับหรือไม่ก็ลิงก์ใต้วิดีโอเดี๋ยวผมให้ไว้หลายแพลตฟอร์มแล้วกันนะครับครับงั้นเจอกันวิดีโอหน้าครับฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีของเล่นใหม่ๆแบบนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆจะรู้จักแล้วไปเล่นกันได้นะครับเจอกันครับสวัสดีครับ